ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเตือนน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม
ใช่ค่ะพี่ถนอมค่ะมีการประกาศแจ้งเตือนนะคะแล้วก็จากข้อมูลที่เป็นเนื้อหาสาระที่จะอ่านให้คุณผู้ชมได้ฟังก็คือว่า ให้ติดตามเรื่องของสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเพราะว่าในช่วงที่เขาประกาศออกมาก็คือตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เนี่ยบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากจีนเนี่ยจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ก็สอดคล้องกับพยากรณ์อากาศเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะทำให้ไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นกับมีลมแรงหรือว่ายังคงมีฝนบางแห่งอยู่ขณะที่ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านภาคกลางนะคะภาคใต้ตอนกลางค่ะทำให้ภาคใต้มีฝนเนื่องจากมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งทางกอนชนะคะก็ประเมินแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ฝนคาดการณ์ว่าจากข้อมูลที่กรมอุตุให้เนี่ยก็คือก็ฝากเตือนทางภาคใต้นะคะจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากช่วง
ครับ
สิบแปดถึงยี่สิบสอง ก็คือจังหวัดชุมพรค่ะที่อำเภอหลังสวนละแมสวีเมืองชุมพรและพะโต๊ะนะคะส่วนระนองค่ะอำเภอเมืองระนองกระบุรีละอุ่นกะเปอและสุขสำราญ
อ่ะอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง
ค่ะ
อ่าระนองเนี่ยต้องระวังอันนี้ด้วยครับธรณีธรณีถล่มครับ
ธรณีถล่มอืม
อ่าดินดินภูเขาถล่มนะครับกรมทรัพยากรธรณีตอนนี้เขาแจ้งไปยังอาสาสมัครของกรมทรัพยากรธรณีที่อยู่ในพื้นที่
ให้ระมัดระวังใช่ไหมคะ
ให้เฝ้าระวังดูแลเรื่องของปัญหานะครับดินภูเขาที่จะถล่มลงมาซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี
อืม
ระนองเป็นภูเขาอะ
ค่ะ
ระนองได้ชื่อว่าเมืองฝนแปดแดด
แดดสี่แล้วอืม่ค่ะ
สี่ใช เดี๋ยวนี้ไม่รู้ยังแปดดังสี่อยู่หรือเปล่านะด้วยภาวะการนะ
ค่ะไปต่อเลยนะคะ
นะครับอันนี้คือที่ระนองนะครับ
ที่ระนอง ส่วนพังงาค่ะพี่ถนอมนะคะคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ก็ต้องเฝ้าระวังด้วยอำเภอเมืองพังงาค่ะกระปงท้ายเหมืองตะกั่วป่าทับปุดแล้วก็ตะกั่วทุ่งนะคะ
อันนี้ก็ระวังเรื่องของเอ่อดินโคลนถล่มเหมือนกันนะนะครับเตือนเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะส่วนภูเก็ตนะคะอำเภอเมืองภูเก็ตกระทู้แล้วก็ถลางเนี่ยแหละค่ะสามอำเภอที่น้ำท่วมนะคะเมื่อวันก่อนนี้นะคะกระบี่ก็คืออำเภออ่าวลึกค่ะส่วนสุราษฎร์ธานีนะคะอำเภอพระแสงท่าฉางคีรีรัตนิคมท่าชนะ
ครับ
บ้านนาสารชัยยาพนมพุนพินเกาะสมุยและเกาะพะงันค่ะ
ครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชค่ะท่าศาลาและปากพนังส่วนสตูลที่อำเภอเมืองสตูลค่ะ
ครับนะนี่ก็เรื่องที่กนช.ได้เตือนพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม ค่ะ